สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ บ่ายสามโมงกว่าสิสี่โมงใกล้สิสี่โมงแล้วแม่เวียงเพิ่งสิกินกลางวันค่ะ หิวแห้งย่างไปตลาดมา ไปอั่นเฮ็ดไปเติมไปอั่นซื้อ memory card โทรศัพท์ใส่มันจุได้หน่อยเลย แวะตลาดซื้อของเล็กๆน้อยๆค่ะ แม่เวียงมื้อมื้อนี้แม่เวียงกสิมาอั่นขอขอบพระคุณ เอฟ ซี นำเด้อค่ะเด้อที่ติดตามแม่เวียงแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เวียง มื้อนี้แม่เวียงได้ สามพัน sub แล้วค่ะ แม่เวียงก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่เฮ็ดให้แม่เวียงถึง สามพัน sub ในมื้อนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกกำลังใจเด้อทั้งติดตามทั้งแชร์ทั้งหยังให้แม่เวียงนั่นล่ะค่ะเมื่อคืนแม่เวียงไลฟ์ เอฟ ซี ก็เข้ามาให้กำลังใจแม่เวียงก็ขอเพิ่ง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ถ้าว่าได้ เอฟ ซี แม่เวียงก็คือสิบ่ได้ สามพัน sub ดอกค่ะ แต่ว่าเงิน YouTube แม่เวียงก็ยังบ่ทันได้ได้ดอกค่ะก็นั่นละแม่เวียงก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละค่ะก็ย้อนโทรศัพท์มันถ่ายก็บ่ได้หลาย ถ่ายได้ทีละห้าหกนาทีตัดไปล่ะยังอยากเฮ็ดให้มันดีๆออกมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้หยังก็เฮ็ดบ่ได้ ก็เลยต้องไปเรื่องขี่รถบ่เป็นเนาะ <laughs> ย่างไปกลับร้านโทรศัพท์กับตลาดก็อยู่รอใกล้ๆกันล่ะก็ไกลกันเติบอยู่เด้ออกจากร้านโทรศัพท์ไปตลาดก็ได้แม่เวียงย่างไปกลับประมาณห้ากิโลกว่าพุ่นล่ะไปกลับนะก็ย่างไปตั้งแต่สี่โมงเช้าก็เซาเมื่อยไปนำทางเซาสองสามเทื่อพุ่นล่ะมันก็แดดแดดแดดเด้มื้อนี้ร้อนขากลับมาก็เซาสี่เทื่อเซาเมื่อยกลางทางสี่เทื่อดีว่าผ่านปั๊มน้ำมันเนาะก็แวะเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันซะก่อนถ้าซั่นก็ <laughs> ซั่นก็บ่ไหวโอ้ยแม่เวียงกินก่อนค่ะ อาหารกลางวันสิสี่โมงแล้ว แม่เวียงกะ ดีใจ ดีใจที่ เอฟ ซี ติดตามแม่เวียงให้แม่เวียงได้ฮอด สามพันซับในมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อทุกคนทุกคน ค่ะ จะให้ปังปอนมาอั่น เฮ็ดคลิปนำปังปอนกะงานหลายหลายงานยากแม่แต่สิ ปลีกเวลาไปส่งแม่เวียงไปตลาดไปร้านโทรศัพท์ก็ยังบ่มีเวลาเลย เพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวกลางวันคือกันเด้ปังปอน สิสี่โมงเย็นแล้วนี่ ก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ งานหลาย ร้านนี้เพิ่นขายของถูก เพิ่นขายของถูก อั่น คนก็เลยเข้าดีเพิ่นบ่คิดแพงนะ อากาศการยาง สาม สามแยกไฟแดงอากาศอำนวย แยกสิไปศรีสงคราม โอ้ยเส้นเส้นยาวโพด ไก่มาตัดก่อน มาค่ะมาโอ้ยแม่เวียงขอกินก่อนเด้อค่ะเด้อ หิวหิวหิว หิวทั้งเลย วุ้นเส้นเหลือตั้งแต่มื้อกินหมูกระทะ เลย เลยกลับมาเฮ็ดมายำวุ้นเส้นกินอยู่บ้านไปตลาดก็เลยบ่แวะกินอิหยัง กลับมากินของที่เจ้าของมีอยู่บ้าน <laughs> แซ่บๆหรือมันหิวบ่ มันเรื่องหิวจนสั่น จนมือสั่นทั้ง ทั้งเมื่อย ย่างไปกลับหากิโลกว่า ทั้งเมื่อย ค่ะ สุดท้ายนี่แม่เวียงกับกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยเลยค่ะ ที่เฮ็ดให้แม่เวียงได้สามพันซับมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงส่งเด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำๆรวยๆสวยๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ